กำไลอะไรไม่รู้ แต่วันนี้มาจัดราคาให้ ตัวเนี้ยสวยเลือกขนาดได้เลย เลือกสีได้ด้วย แต่ว่าที่ใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นขนาด 6 มิลแบบไม่มีพลอยค่ะพี่สวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยอ่ะให้ดู ดู
กำไรบวก
กำไรบวกลบ
บวกกันไหมล่ะ
คูณหารอะไรก็ไม่รู้
บวก
ไม่บวกไม่บวกกับใคร ไม่มีเครื่องคิดเลข <laughs> นะตัวนี้นะคะพี่จ๋าเป็นงานกำไลสแตนเลสงานเกรดพรีเมียมใส่สวยสวยเลยลูกค้าจ๋าพี่จ๋าและที่สำคัญคืองานของเขานะ
เอ
ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ใส่ขึ้นข้อมือได้เลยค่ะสวยๆเก๋ๆนะคะ สวยเก๋มากค่ะแม่ เนี่ย ขึ้นห้างโอ้โห บอกเลยว่ามีหลักพันหลักหมื่นอะ แต่ว่าวันนี้หนูให้ลูกค้านะ ราคาแค่หลักร้อย งานเกรดเดียวกันเด๊ะๆเลยพี่จ๋าเป็นโปรอยากขาย โปรอยากให้ อยากให้ อยากให้ราคาพิเศษเลยพี่ เลือก
500
ไม่500ค่ะ หนูบอกเลย2แบงค์แดงมีทอนให้ นี่2แบงค์แดงมีทอนให้หนูให้เลยค่ะลูกค้าซื้อไป3ชิ้นก็ยังคุ้มอ่ะ จะซื้อ1ชิ้นก็ได้ สีชมพูก็แบบอุ้ยแบบอุ้ยสีชมพูเขาอะ
สีชมพูบ้านนอกเนี่ย
สี pink gold เออ สี pink gold ก็คือแบบลุคละมุนละไมอุ้ยสาวหวานๆเนาะ ส่วนสีทอง สีเงิน สองอันแล้วนะ สีเงินก็แบบเท่ๆหน่อยลุคเท่ๆลุยๆหน่อย สีทองนะบอกเลยว่าเรียบหรูดูแพง แต่นะ ราคาไม่แรงอย่างที่คิด ราคาคือราคาดี อยากได้ไหม ถ้าอยากได้นะพี่นะ หนูมีให้เลือกตั้งแต่ 4 มิล 6 มิล 8 มิล มีแบบงานพลอยเต็มแบบไม่มีพลอยแบบพลอยครึ่งอะถ้าสนใจพี่จ๋าไปกดเลือกในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยจ้า
แต่ว่าในห้างอ่ะพี่อุ้ยตัวเนี้ยขายดีมากเลยนะ
ขายดีดิ
ใช่
ขนาดอู่เขาขายพันหมื่น
อ่าใช่
ราคาสูงเนาะ แต่ถ้าซื้อของหนูเนี่ย ถ้าจะซื้อหลักพันหลักหมื่นนะโหได้เป็นโกดัง
ใช่
ได้เป็นโกดังจริงๆ ถ้าใครสนใจ ถ้าไม่อยากพลาดราคาดีๆ ราคาเด็ดๆ ไปกดเลือกในตะกร้าได้เลยจ้า